มีลูกค้า ลูกค้าเล็กน้อยมาสามเสือน ชาไข่มุกแต่เช้าเลยจ้ะพี่น้องมาดามกำลังเตรียมของให้ชีวิตให้น้องเพิ่นนะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้น้ำบักนาวเลยฮะบ่น้ำบักนาวบ่
ผมกดแล้ว
มาเลยแม่เนิน
น้ำปันมาชื่อต่อ
อันนี้ น้ำปั่นมาอีกแล้วพี่น้องเล็กน้อยมาซื้อน้ำปั่นเลย
แกเราเศร้าป่ะ
ฮะ
แกสิบบาทพอ
เอาแก้วละเศร้าบ่
แกสิบบาท
เอาเอาหยังเอาน้ำหยัง
อ่า นี่
ลิ้นจี่เออน้ำลิ้นจี่ เอาจะแก้วจะนี่
เจ้าเดี๋ยว
กินน้ำกันบ่
ครับ
แซ่บบ่เมื่อกี้พอดีบ่
แซ่บแซ่บ
ครับ
บอกว่า ตัวบริก็บอกชอบ
อืม
หมดเลย เรื่องจี คำว่าไม่ทำสุภาพ
อืม
เต็มล้น จัดประหลัดบอก
หมูจัก
เสียบจัดประหลัดบอกน้ำแต่ หมูพี่เต้เอาไปเยอะเอาไปเยอะเอาไปเยอะจ้ะ ฟัง ฟัง ฟังฟัง
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
จังหวะ
สิบบาท เดี๋ยวไอ้ทอนเงินให้ก่อน ขอบคุณครับ เป็นไง
แซ่บ
แซ่บขอบคุณค่ะ